สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง Answer Tarot นะครับคุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกัลยาณมิตรทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของผมเสมอนะครับขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจครับ วันนี้นะครับในวันพฤหัสบดีนะครับทางช่อง Answer Tarot เนี่ยจะอ่านไพ่สื่อสาร กับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline ประจำตัวคุณหรือพลังงาน Higher Self ที่สูงกว่าตัวคุณที่เขาคุ้มครองปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ในขณะนี้นะครับการที่เรามาพบเจอกันในคลิปนี้ไม่บังเอิญนะครับดังนั้นเนี่ย เมื่อคุณมาพบเจอคลิปนี้แล้วนะครับใครที่เห็นหน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับให้เลือกสำรับไพ่ของคุณได้เลยครับผมจะไม่เช็คพลังงานใดๆเลยสำหรับการเลือกสำรับไพ่ของคุณนะครับถือว่าเป็นการสื่อสารและเป็นพลังงานชักนำระหว่างคุณกับไพ่จะสื่อสารกันแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่อยากสื่อสารบอกคุณผ่านคลิปนี้ในช่วง7วันข้างหน้าหลังจากนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มฟังไพ่กันนะครับ ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนครับในวันที่3พฤศจิกายน2568นะครับทางช่อง Answer Tarot คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับจะไปทอดผ้าป่านะครับสร้างตุงกระด้าง12นักกษัตริย์นะครับที่วัดเขาลังพัฒนาจังหวัดลพบุรีนะครับเป็นตุงที่สูงมากๆทำจากโลหะแข็งนะครับแล้วก็ประดับอยู่ที่เจดีย์ด้านบนยอดเจดีย์ศรีสักยะรัตนเทวประสิทธิ์วัดเขาลังพัฒนานะครับยอดบุญ ของตุง1ชิ้นนะครับประมาณ 100,000 บาทนะครับทางวัดแจ้งไว้แบบนั้นเนาะก็ ตอนนี้ทางช่องรวบรวมเงินได้ประมาณ 30,000 บาทแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับใครอยากร่วมบุญเพิ่มเติมสามารถร่วมบุญหรือเป็นเจ้าภาพร่วมกันได้เลยนะครับผมเปิดรับเลยนะก็มาร่วมบุญกันแล้วก็เจอกันได้ในวันที่3พฤศจิกายนอนุโมทนาบุญล่วงหน้านะครับแล้วก็ใครอยากเป็นสะพานบุญอยากแชร์บุญข่าวบุญนี้ก็รบกวนแชร์ได้เลยนะครับโอเค ไพ่มี3สำรับนะครับเพ่งสมาธิไปที่หน้าจอนะทุกคนแล้วก็เลือกสำรับไพ่ที่มันดึงดูดความรู้สึกสายตาของคุณในตลอดระยะเวลาที่คุณฟังผมนะครับขอให้มีจิตใจจดจ่อกับหน้าไพ่ตรงนี้แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ เริ่มครับ สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1นะครับหรือสำรับที่1นะคนที่เลือกไพ่หลังสำรับนี้นะครับ มาดูกันว่าคนที่เลือกไพ่สำรับนี้นะครับเมื่อคุณเจอคลิปนี้ไปหลังจาก7วันข้างหน้านี้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไกด์ไลน์ประจำตัวคุณอยากสื่อสารบอกคุณผ่านคลิปนี้ว่าอะไรกันได้กันบ้างนะครับโปรดใช้วิจารณญาณเนาะ วันนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับอ่านไพ่ผิดๆถูกๆพูดแบบพันไปพันมาขออภัยด้วยนะครับ โอเคขอบคุณทุกคนที่ยังเป็นสมาชิกโดเนทสนับสนุนผมและทีมงานนะครับ เริ่มนะ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับคนมาเลือกไพ่กองนี้ครับ มีคำพูดหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเลยสำหรับ3ใบแรกนะครับหากคุณเป็นคนคนหนึ่งที่มาดูคลิปนี้แล้วเลือกพลังงานไพ่กองนี้เนาะทิศทางชีวิตของคุณในตอนนี้นะครับถ้าคุณรู้สึกเครียดอึดอัด คิดมากไปหมดเลยสับสนนะครับมันไม่รู้จะซ้ายจะขวาหรือไม่รู้ว่าชีวิตมันจะไปทิศทางใดๆมีแต่ความเครียดความกดดันเกิดขึ้นอยู่7วันหลังจากนี้คุณจะได้ปลดปล่อยจากภาระผูกพันหรือความเครียดพันธนาการบางอย่างที่มันอยู่กับคุณมาไม่ต่ำกว่าเลข8 วันที่ผ่านมานะครับมันจะมีทิศทางแห่งการปลดปล่อยปลดล็อกกับความเครียดกับความ toxic ที่มันเคยเจอมาทั้งหมดนะครับคนกองนี้มีปัญหาเรื่องความเครียดสุขภาพแน่ๆนอนผมบอกเลยนะแล้วก็มันมีหลายอย่างที่จะบอกขอเปิด10ใบก่อนนะครับ ถ้าตรงนะครับในพลังงานที่ผมได้ พูดไปกับพลังงานคุณที่มันแทรกอยู่ก็ฟังต่อถ้าไม่ตรงลองไปเลือกกองอื่นดูนะฮะอาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณในตอนนี้เนาะ คนกองนี้นะครับ โอเค2ไม้อ่ะ พลังงานของคุณก่อนที่คุณจะมาเลือกไพ่กองนี้นะครับคนกองนี้นะ ถ้าคุณมีความติดขัด เครียดมีปัญหาตึงๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับการเงินค่าใช้จ่ายอะไรที่มันผูกพันคุณมากๆนะครับบางคนหามาใช้ไปเงินเดือนเหมือนเงินทอนอะไรประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีการช่วยเหลือจากจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามแรงบุญที่คุณทำมา หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบช่วยคนเป็นที่จริงแล้วคนกองนี้มีพลังงานของคนใจบุญชอบช่วยเหลือคนลำบากแม้ตัวเองไม่มีก็อยากช่วยเขาไอ้พลังงานความเมตตาของคุณที่คุณมีกับสรรพสัตว์หรือคนที่เขาทุกข์ยากนะครับหรือคนที่เขาลำบากเนี่ยคุณจะได้รับโชคลอยครับ1เหรียญโชคลอยหรือเงินพิเศษหรืองานพิเศษหรือช่องทางใหม่ๆในชีวิตที่คุณจะได้รับข่าวดีมากขึ้นกับสิ่งที่คุณเจออยู่ในตอนนี้เพราะก่อนที่คุณมาเจอคลิปนี้คนตรงนี้บางคนคือสุขภาพแย่มากเป็นไหนหาทางออกไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ป่วยกระเสาะกระแสะสี่ดาบขึ้นแฮงแมนป่วยกระเสาะกระแสะตลอดเวลานอนก็นอนไม่พอนอนไม่หลับ เครียดมากเครียดจริงๆคนคนนี้เครียดจริงๆนะชีวิตที่ผ่านมาในช่วงก่อนที่เราเจอคลิปนี้เครียดมีปัญหาเรื่องกระเพาะลำไส้หัวใจความดันนะครับทุกอย่างดูเร่งรีบไปหมดดูไม่ได้เข้าที่เข้าทางกับเราไปหมดเลยแต่ต้องรีบต้องเร็วทุกอย่าง Chariot กับเก้าดาบบางคนน่ะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรถนะครับรถการเดินทางนะมีปัญหารถติดรถดับรถเสียซ่อมไม่ได้อะไรประมาณนี้คือติดไปหมดเลยมันรู้สึกติดขัดไปหมดเลยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับหลังจากนี้นะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วก็ keyword ของคนกองนี้ถ้าคุณตรงตาม checklist ที่ผมเล่าไปแล้วนะครับให้คุณไปไหว้พระแม่ธรณี นะครับเพราะว่าไพ่ Temperance สำหรับผมนะคือการเปลี่ยนถ่ายน้ำหรือการเปลี่ยนถ่ายแผ่นดินมี2อย่างที่อยากให้ทำถ้าเกิดคุณตรงกับพลังงานที่ผมพูดไปนะครับก็คืออยากให้คุณเนี่ยไปไหว้องค์พระแม่ธรณีหรือนะครับหรือไปข้ามน้ำข้ามทะเลไปวัดไปเกาะอะไรก็แล้วแต่ที่ไปพื้นที่มงคลมงคลแล้วก็ไปทำบุญที่นั่นนะครับไปทำบุญเกี่ยวกับคนทุกข์ยากทำทานบารมีให้ตัวเองแล้วคนกองนี้7วันข้างหน้าคุณจะได้รับข่าวดีคือ2ไม้นะครับอันนี้คือ guideline ที่อยากจะมาบอกก่อนสำหรับคนกองที่1เมื่อมาเจอไพ่กองนี้และถ้าเกิดใครที่มาเลือกไพ่กองที่1แล้วนะครับมีความสงสัยมีความ เรียกว่าสงสัยคับแคลงใจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายหรือกลุ่มโรคอาการบางอย่างของตัวเองนะครับ เมื่อคุณมาเจอคลิปนี้แล้วสัญญาณจะบอกว่าให้คุณน่ะไปตรวจซะ สำหรับการสงสัยอะไรก็แล้วแต่เพราะสิ่งที่คุณสงสัยสิ่งที่คุณจะเป็นมันจะไม่ได้เป็นข่าวร้ายที่คุณคิดเองขนาดนั้นผมไม่รู้ว่ามีพลังงานของใครที่มาดูคลิปนี้แล้วก็มีความสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพตัวเองแล้วจะคิดร้ายๆกับมันแต่ให้คุณไปตรวจซะเพราะคุณจะได้รับข่าวดีนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องนึงสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พลังงานแฝงอยู่ในไพ่ชุดนี้นะครับก็จะบอกว่า เขาอยากให้คุณน่ะบำเพ็ญภาวนาอยู่ในความสงบบ้าง นะครับมีสติมีสมาธิอยากให้คุณสวดมนต์บ้างเวลาคุณเจอความเครียดอ่ะบางคนอ่ะเครียดแล้วก็สวดมนต์ ใช้ความเครียดเป็นแรงกระตุ้นในการสวดมนต์ซึ่งอานิสงส์แห่งผลที่ทำมันไม่ได้วินเท่ากับคนที่อยากทำเพราะความปิติ คุณลองรู้สึกของความรู้สึกของคนที่อยากทำเพราะใจมันศรัทธากับคนที่รู้สึกอยากทำเพราะเจอปัญหาพลังงานแห่งผลตอบรับมันไม่เท่ากันดังนั้นถ้าเกิดคุณคือคนหนึ่งที่เวลาเครียดสวดมนต์เวลามีปัญหาสวดมนต์ให้คุณปรับว่าคุณอยากสวดเพราะคุณรู้ว่าการสวดส่งผลดีต่อตัวเองในเรื่องของจิตใจความรู้สึกและสิ่งที่ได้กลับมามันจะดีมากกว่าการที่คุณสวดพร้อมความเครียดผมไม่รู้ว่าผมพูดกับใครอยู่นะครับมีพลังงานที่สื่อสารออกมา หาเวลาไปไหว้พระแม่ธรณีนะครับไปวัดไปข้ามน้ำทะเลไปทำทานบารมี จะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณใน7วันข้างหน้านะครับโอเคใครติดขัดเรื่องเงินเดี๋ยวมีคนมาอุปถัมภ์นะครับจากแรงบุญที่คุณทำมานะ ใบต่อมานะครับจะเปิดไพ่ ขลังนะครับขลังนะ โอเคมีอะไรที่อยากจะบอกคนกองนี้7วันข้างหน้าอีกไหมครับ การยุแยงตะแคงรั่วนะครับแล้วก็การผูกมัดเนี่ยไพ่ของคุณนะมีการมัดหูมัดตามัดตัวแล้วมีการผูกมัดอีกนะครับมีปัญหาอะไรที่มันติดขัดมากๆแต่มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าไพ่เฉลิมฉลองการปลดปล่อยและการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคู่กันในแถวกลางนะครับติดขัดอะไรมีการยุแยงตะแคงรั่วเจอเรื่องอะไรไม่ดีมาเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่โอเคมีพลังงานบางพลังงานอยากจะบอกว่าระวังผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านจะเจ็บป่วยนะครับระวังผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านจะเจ็บป่วยหรือคนนอกบ้านเอาโรคนอกบ้านไปติดผู้ใหญ่ในบ้านระวังด้วยนะครับ การศิโรราบนะครับขึ้นกับไพ่6เหรียญจะมีคนมีอำนาจบารมีหรือคนที่มีมากกว่าคุณเข้ามา support ดูแลคุณ นะครับตามอานิสงส์แรงบุญที่คุณทำมาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโอเคพลังงานประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของหมอม้านะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานได้เลยแล้วก็ใครอยากร่วมบุญก็เลขบัญชีใต้คลิปด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่สำรับนี้นะครับหรือไพ่ตรงนี้เนาะมาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline ประจำตัวคุณหรือพลังงาน Higher Self ที่อยู่สูงกว่าคุณเนี่ยเขาอยากจะสื่อสารบอกคุณผ่านคลิปนี้ว่าอะไรกันบ้างนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ ขออภัยพูดผิดพูดถูกนะครับตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะขออภัยจริงๆครับ เริ่มนะครับ ใบแรกนะครับ Hangman นะครับแต่ Hangman ใบนี้มันจะเป็นการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัตินะครับ Devil ว้าว เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ10 เหรียญ โอ้โห Empress นะครับ ผมพูดเลยนะขอพูดตามโปรดใช้วิจารณญาณนะ คือพลังงานตรงตอนนี้ของคุณนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline ประจำตัวหรือเขาที่เขาคุ้มครองตัวคุณอยู่ในขณะนี้ครับเขาจะบอกคุณว่า ตัวของคุณเองอะครับณตอนที่คุณมาฟังคลิปนี้ ดวงชะตาของคุณอะมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมันจะมีทั้งคนอุปถัมภ์ support มีเรื่องของโชคลาภเข้ามามีเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามาแต่ว่ามันมีไพ่ของวิบากกรรมหรือมีไพ่ของสิ่งไม่ดีบางอย่างที่มาขัดขวางอยู่ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาคุ้มครองคุณอยู่อยากจะสื่อสารผ่านคลิปนี้บอกคุณว่าให้คุณปฏิบัติ Hangman นะครับปฏิบัติสวดมนต์เสริมบารมีหรือทำอะไรบางอย่างให้ตัวเองมี barrier มีรัศมีของความเป็นมงคลคุ้มครองตัวเองเพื่อทำให้ Devil หรือสิ่งไม่ดีตรงนี้ไม่สามารถขัดโชคลาภหรือความสำเร็จของคุณได้และเป็นเกราะคุ้มกันคุณจาก Devil นะครับไพ่แนวตั้งใน5ใบนี้เปิดมารู้สึกได้เลยว่ามีทั้งพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศหญิงพระแม่อุมาเทวีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแม่กาลีพระแม่รัศมีนะครับหรือจะเป็น บุรพกษัตริย์ก็ได้ที่เป็นเพศหญิงทั้งหมดนะครับได้หมดเลยได้เป็นเพศหญิงทั้งหมดนะหรือพลังงานแม่ของคุณก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพศหญิงอย่างเดียวนะแต่พลังงาน Empress เนี่ยมันจะหมายถึงการคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้านของคุณการให้กำเนิดก่อเกิดบางอย่างในชีวิตของคุณอะไรแบบนี้ซึ่งสิ่งนี้กับตรงกลางที่เป็น10เหรียญเนี่ยอยากให้พลังงานดีๆกับคุณมากๆแต่มันติด Devil ใบนี้ซึ่ง Devil ใบนี้พลังงานดีๆตรงนี้ไม่สามารถจัดการกับ Devil ได้ สิ่งที่จัดการกับ Devil ได้เนี่ยคือตัวคุณ สิ่งที่จัดการวิบากกรรมคุณได้คือตัวคุณเท่านั้นดังนั้นสิ่งหนึ่งที่คนควรต้องทำคือเสริมความเป็นมงคลให้กับตัวเองด้วยการปฏิบัติ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการปฏิบัตินะครับที่เกี่ยวกับการสร้างบุญสร้างบารมีเสริมมงคลเสริมสติเสริมสมาธิทำซะเพราะคุณกำลังจะมีโชคลาภ10เหรียญและมีคนอุปถัมภ์เข้ามานะครับคุณต้องเอาสิ่งนี้เป็นเกราะป้องกัน Devil สำหรับตัวคุณ เปิดมา5ใบตอบได้เลยนะไปต่อนะครับ Hanged Man ขยายโอ้โห พูดแบบชัดๆเลยการปฏิบัติบางอย่างของคุณสามารถเปลี่ยนดวงชะตาของคุณได้ Wheel of Fortune ขึ้นกับ Hangman ใครอยากเปลี่ยนงาน ใครอยากเปลี่ยนอะไรในชีวิตที่ให้มันดีขึ้นต่อจากนี้ถ้ามาเลือกไพ่กล่องที่2นะครับอันนี้คือเคล็ดลับที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานที่สูงกว่าอยากจะบอกคุณขอดูไพ่ขยาย Devil ก่อน โอ้โหคุณดูดิอะ Devil ขยายได้เส้นทางดวงดาว Knight of Wands มัน Knight of Water มันแปล Knight of Cup นะครับตอนนี้ Devil อะครับกำลังชักนำให้คุณไปในทิศทางที่มันไม่ควรจะเป็นทิศทางที่มันไม่ใช่คุณด้วยความลุ่มหลงความต้องการหรืออะไรบางอย่างที่มีการชักนำนะครับอาจจะเป็นความลุ่มหลงเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรบางอย่างมีความลุ่มหลงบางอย่างชักนำคุณอยู่ไปตามความรู้สึกที่จะพาคุณไปผิดทางแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่กำลังจะบอกคุณว่าถ้าคุณบำเพ็ญบารมีสวดมนต์ภาวนาหรือสร้างมงคลให้กับตัวเองบางอย่างนะครับในเฟสตรงนี้เนาะสิ่งตรงนี้สามารถเปลี่ยนวันนี้ที่คุณเจอคลิปนี้คนกองที่2สามารถเปลี่ยนดวงชะตาเปลี่ยน direction เปลี่ยนทิศทางดวงชะตาของคุณได้เลยนะครับ แล้วก็โหคุณดูดิอะ ไพ่9ไม้ขึ้นกับไพ่10เหรียญแล้ว9ไม้สำหรับนี้มันเหมือนนี้เลย คุณเห็นไหม เหมือนไม้กายสิทธิ์ที่ผมเอามาเป็นพ็อปประกอบตรงนี้มันคือ direction ชีวิต ดังนั้นในวันนี้คนที่มาเลือกไพ่กองที่2ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากให้คุณได้สิ่งนี้คือโชคลาภความสำเร็จ10เหรียญหรือโอกาสสำคัญในชีวิตในการเปลี่ยนแปลงใน7วันข้างหน้านี้เลยนะคุณมีโอกาสได้พ้นออกจาก comfort zone หลุดออกจากสิ่งเดิมๆได้รับการอุปถัมภ์พบเจอสิ่งใหม่คือก้าวไม้มันคือแบบหลุดออกจาก comfort ของคุณแล้วไปเจอสิ่งที่ดีกว่าดังนั้นในวันนี้ถ้าคุณเจอคลิปนี้อยู่นะครับสิ่งที่ผมอยากให้คนกองนี้ทำไปถึง7วันข้างหน้านะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีคือ สวดคาถายอดพระกันตันตปิฎกนะครับ7วันติดต่อกัน ผมเคยให้สิ่งนี้กับลูกดวงหลายท่านและชีวิตเปลี่ยนและดีขึ้นคนก็ได้2ทำสิ่งนี้นะครับแล้วจะดีขึ้นในการบำเพ็ญภาวนานะครับสวดยอดพระกัน คาถายอดพระกัน ยอดพระกันไตรปิฎกครับ ของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในบทสวดที่ใหญ่ที่สุดบทสวดยอดพระกันนะครับไปหาฟังหาสวดซะถ้าพูดชื่อคาถาผิดขออภัยด้วยนะครับ โอ้โหคุณดูดิหนึ่งไม้ขึ้น Empress คุณกำลังได้รับการอุปถัมภ์การเริ่มต้นสิ่งใหม่งานใหม่การพบเจอคลิปนี้เป็นสัญญาณแห่งการล้างพลังงานและคุ้มครองพลังงานตัวเองเพื่อพบเจอสิ่งที่ดีขึ้นต่อจากนี้ใน7วันข้างหน้าดังนั้นการพบเจอคลิปนี้ของคนกองที่2มี value มากๆแล้วก็สำคัญมากๆถ้าทำตามได้จะดีกับคุณสุดๆนะครับ ขอไพ่5ดาบหน่อยคืออะไร โอ้โหมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นในสิ่งที่คุณจะเจอ7วันข้างหน้าแต่ปัญหาตรงนั้นจะนำพาโอกาสมาให้คุณใต้สำรับขึ้น Lover นะครับนี่ Lover เลย มีแสงบางอย่างมีการเริ่มต้นใหม่มีตัวเลือกพิเศษหรือช่องทางใหม่ๆเข้ามาในชีวิต นะครับต่อจากนี้ใน7วันข้างหน้าดังนั้นคัดแยกล้างพลังงานตัวเองเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาให้ได้นะครับผมเปิดต่อกับไพ่ขลังนะครับเพิ่มเติมกับคนกองที่2ไพ่ของการหลอกหลอนนะครับเนี่ยสิ่งที่มันหลอกหลอนขึ้นคือวิบากกรรมเดวิลหรือความต้องการบางอย่างที่มันพาให้คุณไม่ไปไหนนะ ที่คุณต้องติดอยู่บนตรงนี้นะครับ ไพ่ความสมบูรณ์แบบหรือการตื่นรู้นะครับจะสามารถทำให้คุณหลุดพ้นจากวงจรเดิมๆได้แต่การพบเจอคลิปนี้จะบอกว่ามันหมดเวลาแล้วสำหรับสิ่งที่มันติดรั้งเหนี่ยวรั้งคุณอยู่เพราะว่ามันหมดเวลานะครับมันถึงเวลาที่มันเป็นเวลาสำคัญที่คุณเจอคลิปนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าการพบเจอคลิปนี้จะบอกว่าคุณมีบางอย่างที่แย่งชิงความสำเร็จจากชีวิตของคุณอยู่แบบนี้แบบกรรมเป็นเจ้ากรรมเป็นสิ่งไม่ดีที่แย่งสิ่งดีๆของคุณไปหมดแล้วคุณจะไม่รู้สึกว่ามันสำเร็จยากมันไปไม่ถึงสุดไม่ไปถึงฝันสักทีเพราะมีบางสิ่งที่แย่งคุณอยู่และดึงคุณไม่ให้ไปไหนดังนั้นการพบเจอคลิปนี้นะครับคุณจงเป็นบัวพ้นน้ำใบนี้ให้ได้ ต้องเป็นพลังงานแห่งการตื่นรู้การเบิกบานการรับพลังงานหรือเปิดพลังงานดีๆหาสิ่งที่เป็นมงคลมาเสริมตัวเองซะนะครับทุกวิถีทางการแนะนำของผมในการสวดมนต์ตรงนั้นไม่เสียตังค์สักบาทอยู่ที่ความตั้งใจและการปฏิบัติของคุณเองดังนั้นขอให้คุณประสบความสำเร็จและสามารถเปลี่ยนดวงเป็นคนเหนือดวงให้ได้ตามสิ่งที่ไพ่เล่าในตรงนี้นะครับถ้าคุณทำแบบนั้นขอชีวิตคุณดีขึ้นนะครับแล้วมันจะดีแบบไหนขอสักหนึ่งใบสำหรับไพ่นะ โอ้ไพ่ขึ้นความตายนะครับอย่ากลัวนะ หมายความว่าคุณจะตายจากอดีตที่คุณเคยเป็นมันคือจุดเปลี่ยนแปลงมันคล้ายๆไพ่เดทสำหรับไพ่เซตนี้นะครับแล้วเลขคือ13ด้วยเลขเดียวกับไพ่เดทเลย ดังนั้นคุณจะตายจากชีวิตเดิมสิ่งเดิมหรือจุดเดิมที่คุณเคยเป็นมันจะมี born to be หรือสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับขอให้คุณพบเจอคลิปนี้เลือกไพ่กองที่2โชคดีนะครับสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของหมอมานะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆชาวกองสุดท้ายนะครับหรือคนที่เลือกไพ่สำหรับนี้นะครับมาดูกันว่าการพบเจอคลิปนี้ระหว่างคุณกับผมและไพ่จะสื่อสารและ guideline อะไรเกี่ยวกับคุณได้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะ โอเค ใบแรกนะครับเดทนะครับ คนกองนี้เป็นคนที่นับถือองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณพญายมราชหรือเทพเกี่ยวกับความตายนะครับพระกสิทธิขันธ์ได้เลยนะ เดท3ดาบนะครับ ว้าว คนกองนี้นะครับหลังคนพบเจอคลิปนี้ไปมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่นะครับ สิ่งที่คุณเครียดนะสิ่งที่คุณหงุดหงิดหัวใจนะครับมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องความเครียดโรคเลือดความหงุดหงิดหัวใจบางอย่างคุณจะค้นพบทางออกพิเศษบางอย่างเข้ามาแบบบังเอิญนะครับใน7วันข้างหน้าสิ่งที่จะนำพาให้คุณได้พบเจอม้ายูนิคอร์นตัวนี้ครับ เนาะ สิ่งที่มันปลดล็อกหรือเป็นแสงสว่างบางอย่างให้กับคุณในชีวิตไม่ว่าเรื่องอะไรอยู่นะครับผมมองว่าเรื่องที่เครียดเรื่องที่หงุดหงิดหัวใจจะมีพลังบางอย่างสเตนได้หมายถึงการมอบพลังและส่งพลัง สิ่งที่กำลังส่งพลังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความเครียดหรือความไม่ได้ดังใจบางอย่างของคุณนะครับใน7วันต่อจากนี้ คุณดูนะ เดทเป็นการเปลี่ยนแปลงเดอะฟูลคือการเริ่มต้นใหม่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงและเป็นการเริ่มต้นใหม่ในลูปชีวิตของคนกองนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการงานเป็นการปลดปล่อยมันจะมีการปลดปล่อยการอยู่ในลูปใหม่การเริ่มต้นใหม่แบบเป็นอิสระมากขึ้นนะครับต่อจากนี้ในอนาคตสำหรับคนที่มาเลือกไพ่กองสุดท้าย3ดาบกับ6ถ้วยนะครับมันจะแปลว่าความ toxic บางอย่างที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกเก่าๆในอดีตหรือเรื่องของคนญาติพี่น้องบางอย่างที่มัน toxic เนาะเรื่องที่มัน toxic เกี่ยวกับคนความรักเก่าสิ่งเก่าๆบางอย่างมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ให้ระมัดระวังคนในครอบครัวเจ็บป่วยโรคเลือดโดยเฉพาะคนอายุน้อยกว่า นะครับ <coughs> โอเค7เหรียญกับสเทนคุณจะมีช่องทางแห่งการต่อยอดในเรื่องของธุรกิจการงานการเงินมีคนแนะนำนำพาคุณไปเพื่อสร้างประโยชน์สร้างโอกาสบางอย่างให้กับตัวเองในอนาคตใน7วันนี้นะครับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมากขึ้นนะครับคนกองนี้เนาะ7วันนี้ตั้งใจทำอะไรจะเป็นเงินเป็นทองมากขึ้นแล้วก็หลุดไอ้เรื่องของความเครียดความทุกข์ใจบางอย่างเนี่ยเดี๋ยวมันจะเบาบางลงไปเลิกกังวลเลิกคิดมากนะครับขอ9ดาบหน่อยสิ9ดาบขึ้น6เหรียญนะครับ ความเครียดของคุณ6เหรียญจะแปลว่ามันจะมีนักรบของคุณหรือมีคนที่ช่วยคุณออกจากความเครียดหรือปัญหาที่คุณพบเจออยู่ ผมไม่รู้ว่าคุณกำลังเครียดในเรื่องอะไรหรือมีปัญหาในเรื่องอะไร7วันต่อจากนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline ที่เขาคุ้มครองคุณอยู่จะบอกว่าความเครียดของคุณจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากคนที่เขาจัดสรรนำพามาแล้วก็สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำเนี่ยจะต่อยอดและเติบโตเรื่อยๆมีคนเห็นค่าสิ่งที่คุณทำแบบไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยนะครับขอดูไพ่4ถ้วยหน่อยฮะ โอ้โห The Moon คุณดูดิอะ The Moon คือแสงสว่างกับความดำที่ต่อสู้กันและข้างบนคือยูนิคอร์น มันจะแปลว่าการคาบลูกคาบดอกหรือการทะเลาะเบาะแว้งจะซ้ายจะขวาดีในการตัดสินใจบางอย่างของคุณนะคืออย่างนี้ คนบางคนที่มาเลือกไพ่กองนี้จะมีเรื่องต้องตัดสินใจจะซ้ายจะขวาจะเอาไม่เอาจะทำไม่ทำดีแต่ในการตัดสินใจของคุณเนี่ยอยู่ดีมันจะมี ตัวช่วยพิเศษบางอย่างที่ทำให้คุณเลือกถูกทางหรือไปถูกทางหรือเลือก direction ที่มันเหมาะกับตัวเองที่สุด ใต้สำรับของคุณมีไพ่9ไม้นะครับเป็นช่วงเวลาแห่งการคิด ใน7วันข้างหน้านี้นะครับคิดว่าจะเอาไม่เอาทำไม่ทำไปไม่ไปดีไม่ดีแต่เมื่อการมาเจอคลิปนี้สัญญาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกว่าอย่าคิดอย่ากลัว ไม่ให้อย่าคิดสิอย่ากลัวความคิด ใหม่ๆอย่ากลัวในสิ่งใหม่ๆอย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่อย่ากลัวการในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจัดสรรนำพาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตของคุณไม่ว่าจะเรื่องใดๆนะครับให้ไปทดลองให้ไปเกิดใหม่ให้ไปทำสิ่งใหม่ๆดังนั้นในช่วง7วันนี้จะเป็น7วันแห่งการตัดสินใจและตกผลึกบางอย่าง ของคุณ นะครับในเรื่องของการงานความคิดบางอย่างและจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะครับโอเคประมาณนี้เนาะมาดูไพ่ขลังนะครับ เขาจะบอกอะไรคนกองนี้ โอ้ความเครียดนะครับสเปรดเนาะ การเก็บออมนะครับ ให้การเหยียบย่ำไพ่ของการชัยชนะ แล้วก็ไพ่ของการเจ็บปวด ถ้าคุณเป็นคนที่มีทั้งความเครียดเนาะเห็นปะความเครียดคือ9ดาบใบเดียวกันนะครับ ความเจ็บปวดคือไพ่3ดาบใบนี้ใบเดียวกัน เขาบอกว่าถ้าคุณเคยเป็นคนที่เหยียบย่ำเป็นคนที่ไม่มีคนให้คุณให้ค่าของคุณเป็นคนที่แบบปิดทองหลังพระเสมอหรือทำอะไรให้คนอื่นโดดเด่นเสมอ7วันต่อจากนี้คุณจะได้ออกจากคอมฟอร์ตได้อยู่ในจุดที่คุณได้รับชัยชนะได้ในเสียงตบมือมากขึ้นสิ่งที่คุณทำมาจะได้รับการตอบรับที่ดีมากขึ้นดังนั้นถ้าคุณทำอะไรมาแล้วยังไม่รับผลตอบรับจากสิ่งที่คุณทำมา7วันนี้สิ่งที่คุณได้ทำมาทั้งหมดจะได้รับผลตอบรับกลับคืนนะครับโอเคพลังงานประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของหมอม้านะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks นะครับเป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ